ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะก๋วยเตี๋ยวปีกไก่ค่ะ ปีกไก่นะคะ เส้นอยู่ไหนเอ่ย เส้นอยู่ไหนแม่สมศรีเลิกงานมาก็จะหิวนิดนึงนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะต้มก๋วยเตี๋ยว ต้มปีกไก่ค่ะทำน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นอยู่ไหนเอ่ย กินเส้นน้อยๆนะคะ แล้วก็ผักเยอะๆค่ะ นี่ค่ะ ใช้เป็นปีกไก่นะคะ เป็นน้ำซุปนะคะ มีขิงด้วย ขิง กระเทียมก็เป็นหัวเป็นชิ้นโตๆมาแบบนี้เลยนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ปีกไก่ กินง่ายๆนะคะ กินเพื่ออยู่ค่ะ เลิกงานมานะคะ พี่น้อง เลิกงานมาก็ต้องรีบทำเวลานะคะ เพราะว่าจะไปรับเด็กๆที่โรงเรียน ก็มาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้องค่ะก๋วยเตี๋ยวปีกไก่ค่ะ ดูสิคะร้อนๆอยู่เลยนะคะ พี่น้องค่ะร้อนๆอยู่เลย ดูน้ำซุปสิคะว้าว ชื่นใจมากพี่น้องค่ะชื่นใจมาก ไม่ได้จัดเรียงจานถ้วยให้สวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ ชีวิตแม่สมศรีค่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ กินเพื่ออยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ กินเพื่ออยู่ มาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยว ร้อนๆด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่แวะเวียนนั้นเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็เติมพริกเผาไปค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเรามาใส่พริกกับกระเทียมนะคะพริกกับกระเทียมบดค่ะพี่น้องใส่ไปเลย แล้วเราค่อยมาคนเข้ากันนะคะ แม่สมศรีจะเติมแค่นี้นะคะก๋วยเตี๋ยวแม่สมศรีไม่เติมน้ำตาลค่ะพี่น้องค่ะ กินแค่นี้ก็อร่อยค่ะ กินเพื่ออยู่นะคะ เดี๋ยวแม่สมศรีขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่ ๆ ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณค่ะข่อยคนเสร็จแล้วพี่น้องค่ะคนเสร็จแล้วป๊าดมาเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งสีเนี่ยค่ะ ใส่พริกเผาไปกับพริกค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งสี สีเป็นตาแซ่บขนาดทุกคนค่ะก๋วยเตี๋ยวปีกไก่นะคะ ปีกไก่น้ำซุปค่ะ น้ำซุปปีกไก่ว้ายมาเบิ่งนะคะ สีเอ้ยสะอ่อนค่ะพี่น้องค่ะเอ้ยบอกได้คำเดียวค่ะพี่น้องแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ กินง่ายๆเนาะคนเฮาเนาะกินง่ายๆบ่ต้องไปคิดยากเนาะกินเพื่ออยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องโอ้ยข่อยบ่ทันได้ซิมเด้อพี่น้องค่ะไปคนใส่กันค่ะ มาค่ะมาพี่น้องมาค่ะมาเบิ่งสีนะคะสะออนสีเอ้ยเส้นหมี่ขอโตแซ่บๆก่อนเด้อค่ะเด้อขอโตแซ่บๆค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก๋วยเตี๋ยวเฮาเนาะ